ยิ่งเราเป็นคริสเตียนนะครับ ยิ่งผมเป็นคริสเตียน ผมยิ่งรู้ว่าผมไม่รู้อะไรเลย ยิ่งเป็นคริสเตียนผมยิ่งรู้ว่าผมไม่รู้อะไรเลย แล้วโลกนี้กำลังสอนเราว่าอะไรรู้ไหมโลกนี้กำลังสอนเราว่าถ้าเราจบปริญญาเอก ถ้าเราไปเรียน กับ อาจารย์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์สมมติถ้าเราไป ทำนู่นทำนี่จบ ออกซฟอร์ด เป็นเพื่อนกับ สตีฟ จ็อบส์อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าไปเรื่อยแล้ว แต่พี่น้องเข้าใจผมใช่ไหมคือแบบเราจะมีเครดิตเราเป็นคนที่เก่งนะครับ แต่พระคัมภีร์พูดว่าไงรู้ไหมพี่น้อง พระคัมภีร์พูดว่างี้ พระคัมภีร์บอกว่า คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย และผมเชื่อว่า ยิ่งเรารู้จักพระเจ้านะครับเราจะยิ่งค้นพบว่า พระองค์มีอีกมากให้กับเรา และพระองค์ก็เลยบอกให้เราว่าให้เราทุกคนเข้ามาหาพระองค์อย่างเด็กๆอย่าเข้ามาหาพระองค์เหมือนเป็นนักปราชญ์ ว่าพระองค์เรารู้แล้วว่าพระองค์เป็นแบบนี้